สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยค่ะกลับมาพบกับพี่เอกและ
พี่ฝน
<laughs>
มันไม่ใช่แล้ว
เอาล่ะตอนนี้เราอยู่ในเกม Obby นะคะซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องสนุกมากแน่ๆเลยพี่เอกเราต้องไปทางไหนเนี่ย
เขามีลูกศรอยู่
<laughs> นี่ไงมาทางนี้ไงนี่ไงเจอแล้วเอาล่ะเราเข้ามาใน
แฟบ
system ระบบอะไรสักอย่างนึง <laughs> ก็ไม่รู้นี่ไงกระโดดมาตรงนี้โอ้โหสนุกมาก
มันมีอะไรมั่งเนี่ย
นี่เราจะต้องเข้ามาตรงนี้พี่เอกนี่มาเร็วๆ
จริงๆพี่เอกว่าเราเดินมาก็ได้ไม่ใช่เหรอ
นี่เลยนี่ ปึ๊บนี่
โอ้
<laughs> อุ้ยมีการ์ตูนให้เราดู
เฮ้ย
<laughs> เฮ้ยอะไรอยู่บนโต๊ะเอ้ากินเข้าไปแล้ว
อ๋อกินแล้วตัวเล็กลงดูดิ
เฮ้ยตายแล้ว โอเคเฮ้ยดูเหมือนว่าเราจะกินขนมอะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่งนะคะ
เราเผลอโดนกินเข้ามาด้วย
<laughs> โอ้ my god โอ้ my god
เอานี้เราอยู่ในไหนเนี่ยในป่า
เราอยู่ในป่า
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวจริงดิเลเวล1อยู่
ใช่ เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อ๋อ
โอ้ฟันบดเคี้ยวต้องรีบวิ่งแล้วพี่เอก
แล้วเราอ๋อต้องรีบวิ่งมาตรงนี้ safe zone safe zone
safe zone นี่เอ้ย
เกือบไป
เก็บก่อน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาล่ะตอนนี้เราอยู่ตรง safe zone แล้วฟันตรงนี้ก็กำลังจะบดเคี้ยวเราลงมา
แปะ
ยัง
เพื่อนเพื่อนแบนแต่แล้ว
อ่ะโอเค ไปแล้วไปเร็ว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  เฮ้ยมีฝนตก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว safe zone safe zone
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงแล้วเย่
อุ้ยอุ้ยสะดุดหกล้มด้วย เฮ้ยพี่ฝน
เย่เย่เย่ฮะ
มีฟันผุด้วยดูดิ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
แบคทีเรีย
<laughs> มีเพื่อนไม่ใส่เสื้อ
ไหนอะ
อุ้ยฟันผุอีเหม็นเอ้ย
เออ มีแบคทีเรียด้วยอะ
เร็ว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 หนีเร็ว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 โอ้โหตรงนี้กระโดดไกลมากเลยจะถึงไหมเนี่ย
เฮ้ย ไม่ถึงแล้ว เอาไม่ตายแฮะ
เอ้ยหูอีกนิดเดียว โอ้โห
เราโอ๊ะเราตกลงไปในร่องฟัน
พี่เอก โอเคตกล่องฟันแล้วเสียแต้มด้วยนะเสียไหมพี่ฝนเหลือติ่งเดียวเองค่ะเลือดอ่ะ
เหรอ
ใช่เหลือเลือดติ่งเดียวอ่ะไม่น่าจะรอดแล้วอ่ะ
เรากำลังผ่านไปในด่านต่อมานะครับ
ใช่นี่เราอยู่ที่ไหนแล้วอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อยู่ในช่องปาก
ไหน
มาแล้วมาแล้ว
เราไปทางไหนดีอะไปทางนี้ใช่ไหม
ก็ไม่รู้ว่าไปได้ป่าวอ่ะ ไปได้ไหมอ่ะโอเคไปด้วยวิ
เอาเราอยู่ที่ไหนเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนอะ
เราอยู่ในฟันนะดิ
ดูเหมือนว่าเราจะเป็นเชื้อแบคทีเรีย
งั้นไปทางนี้ดีกว่า
<laughs>
มันอ่านว่าอะไรอ่ะ
ทำให้เขาไออ่ะเราจะต้องลงไปในช่องคออ่ะ
เอโซพากัส
ใช่เป็นศัพท์ทางวิทยาศาสตร์
เหรอ
นี่โอเค เข้ามาข้างในแล้ว
โหยนี่กินอะไรเข้ามามั่งเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวแล้วไอ้ที่หล่นๆเนี่ยถ้าเราโดนเราจะตายไหมเขาบอกว่า
นี่เราอยู่ในหลอดเลือดเหรอหรือว่าหลอดอาหารเออเราอยู่ในหลอดอาหารแล้ว
น่าจะเป็นหลอดอาหาร เอาไปแล้วเหรอ
อ้าวพี่ฝนลงไปแล้ว
โอ้โหเอาลงมาเลยเหรอ
โอเค เออลงมาได้เลยเก็บแล้ว
อะไรอ่ะ
โอเค
Pill it can protect you in the stomach ก็อันนี้จะ
เป็นยาหรือเปล่าน่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อนะ
เป็นยาที่จะช่วยให้เราลงไปในเขาเรียกว่าอะไรนะ stomach มันคืออะไรอะกระเพาะอาหารได้โดยที่เราไม่ตายนี่ไงเราอยู่ในกระเพาะอาหาร
มาแล้วมาแล้วกระเพาะอาหารใช่ โอเคเราอยู่ในกระเพาะอาหารแล้วใช่ไหม
กินกล่องแก้วมาก
ค่อยๆลง
เฮ้ยโอ้ยพี่เอกหล่น
เอ้ย อุ้ยฝนแบบนิดเดียวเลยอะ
โห หวาดเสียว ไปไปไปเฮ้ยนี่มันท่ออะไรเนี่ยกระโดดดีกว่าอันตราย
ปึ๊บ ถึงแล้วถึงแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเก็บอะไรก่อนเฮ้ยมันเหมือนเก็บอะไรอะเก็บอะไรสักอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เก็บได้ด้วยเหรอ
เก็บได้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 
อ้าว
โอเค
อ้าวทำไมไม่ตายอ่ะ
แล้วก็เรามีไอ้นี่ไงมีเม็ดยาเม็ดฟู
เหรอเขาบอกว่าอันนี้เป็นทางที่ง่ายแต่ว่ามันยาว
โอ้ my god
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยพี่เอกตายอ่ะพี่เอกโดนไอ้
ทางที่ง่ายแต่ว่ามันยาวเหรอ อะไรอ่ะ
แดงๆนี่แล้วเป็นอะไรไม่รู้อันนี้เป็น
เลือดลด
ทางที่ยากมากเลยแต่ว่าสั้นไปลองไปทางยากๆดูสิ
แต่ว่าเป็นทางที่สั้นใช่ไหม
ใช่
ปึ๊บโอเค
ฮึบ
เฮ้ยเหมือนเราอยู่ในอ้าโอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เหมือนมันเป็นเสมหะนะพี่เอก
อุ้ย
น้ำลายตกลงมา
เป็นน้ำกรด
ใช่เป็นน้ำกรดน้ำย่อยด้วยอ่ะเพราะว่าเราอยู่ในกระเพาะอาหารไงปึ๊บเอาล่ะ
ฮึบ เหรอพี่เอกลงมานี่แล้ว
โอเคไปเร็ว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 
เฮ้ย
นี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ไม่รู้สิกระเพาะอาหารยังมีแบบนี้อยู่อีกเหรอ
ปึ๊บโอ้เกือบตก เฮ้ยเมื่อกี้เราไม่ได้เก็บสีฟ้ามา
อ้าว
เก็บแล้วเก็บแล้วพี่ฝนเก็บแล้วอ๋อมันเป็นเลือดพี่เอก
ตกลงมันเดี๋ยว เลือดเหรอ
ใช่มันเป็นเลือดของเรา ตรงนี้มีทางลงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกมาละ ไหน
ให้ลงไปเอาอะไรเปล่าอ่ะ
แล้วถ้ามันโดนน้ำเราทำไงอะ
อย่าลงไปเลย โอเคนี่อะไรอ่ะ
ให้เราวิ่งผ่าน
โอ้ยให้เราวิ่งข้ามเหรอ
ใช่โอ้ยเกือบไป
เฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเฮ้ยเดี๋ยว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 
นี่ไงอุ้ยโดนไอ้สีแดงๆแล้วพลังลดอ่ะ
ใช่พลังเลือดลดเออเออเออ
โอ้ ตัวแตก
ใช่
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นน้ำกรดนะครับให้ระวังด้วย
โอ้ my god โอเค
ตกลงนี่เรามาเรียนวิทยาศาสตร์ร่างกายของฉันกันเหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวค่อยๆไปแป๊บหนึ่งพี่เอกเหลือเวลาอีกไหมอ่ะตอนนี้เราใช้ไป3 นาทีแล้วนะ เอ้ย โหเลือดลดเดี๋ยวก่อน
อ้าวแล้ว น้องๆเขาหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ปึ๊บต้องรีบไปเลยพี่เอกตรงเนี้ยปึ๊บโอเคพี่ฝนผ่านมาแล้ว
โอ้ยพี่เอกโดนกดอ่ะอุ้ยเกือบ
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
ตัวขาดอ่ะ
ตรงนี้มีเลือดอยู่ โอเคพี่ฝน save แล้ว ให้หา puzzle เหรอ หา puzzle ตรงไหนอะโอ้ my god ให้เราหายังไงอะ แล้วยังไงต่อ มันมีเหมือนกับเป็นลูกระเบิดด้วยอะ
พี่เอกเริ่มไปลำบากแล้วฮึบ
เข้าไปได้ไหมเข้าไปได้โอเคอุ้ยเราอยู่ในอะไรสักอย่างนึงอะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้ยเราอยู่ในนี้แล้วลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็ก พี่เอกพี่ฝนอยู่ในลำไส้เล็กแล้ว
ไหนลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่
พี่ฝนเข้ามาในนี้แล้วอะ
เฮ้ย
โอ้ต้องใช้ลูกบอลกลิ้งด้วย
อยู่ในไหนเนี่ยที่เดียวกันมาเนี่ย
พี่ฝนอยู่ในลำไส้ ลำไส้เล็ก
เหรอพี่เอกกำลังวิ่งเข้าไปมันเป็นเหมือนบันไดอะไรสักอย่างอ่ะ
พี่ฝนต้องลงแล้วล่ะ
อ้าวตกลงพี่ฝนลงไปในรูนั่นเหรอ
ใช่เร็วๆเข้า
อ้าวไปกันคนละที่ เดี๋ยวพี่เอกกลับไปก่อน
พี่ฝนไปแล้วนะ
อ้าวพี่เอกตกอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหโดนด้วยอ่ะ โอ้โหมีเส้นทางแบบโอ้โหเส้นเล็กมาก
เส้นเล็กด้วย
โหเราจะไปทางไหนอ่ะโหเส้นมันเล็กมากโอเค
โอเค ฟึบลำไส้เล็กใช่ไหม
เราจะไปทางนี้
เฮ้ยมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
เก็บมาแล้วพี่
อันนี้เหรอเก็บได้เหรออุ้ยเก็บอะไรโดนแล้วมัน
มันเป็น puzzle อ่ะที่เป็น puzzle เป็นรูปตัวต่อเป็นรูปลำไส้อ่ะเก็บมานั่นแหละโอเคเราจะกลายมีลูกบอล
เนี่ยเหรอ แล้วบอกโอ้ยพี่เอกโดนแบคทีเรีย
เราจะมีลูกบอลไว้ป้องกันเรา
อ้าวแล้วอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ให้เราโดนย่อย
นี่ตรงไหนเนี่ย
ใช่ลงไปเลยเร็วๆลงมาตามมาเร็วๆเข้า
โอ้
โอ้ตรงนี้ไปไม่ได้
โอ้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 ยพี่เอกโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
ติด อุ้ยจะไปทางไหนอ่ะ
กำลังกิ้งอยู่บนทางหลวง
อึ๊บ
เฮ้ยโอ้โหต้องกระโดดข้ามไอ้หนามๆนี่ด้วยเหรอ
ใช่ระวังให้ดีพี่ฝนกำลังจะไปเหมือนกัน
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยไปไม่ได้เนี่ยติด
เฮ้ยเราต้องกิ้งไปบนไอ้นี้ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้สุดๆอะ
เร็วๆมาถึงยางเนี่ยถึงแล้วเห็นไหมเห็นพี่ฝนไหม
เนี่ยเลยไปแล้ว
เอ้ยอย่าเฮ้ยพี่เอกอะอย่าชนดิ
ไม่ได้ชนมันหล่นโอ้ โหกิ้งได้น่ากลัวมาก
โอเค โอ้
เฮ้ยพี่เอกอยู่บนลูกระนาด
โอ้โห
ระวังดิฟศาสตร์ออกโค้งไปนะ
โอเค
เออเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเลย
เฮ้ยไปไกลแล้วเหรอ
ฮึบ มา
ไปไกลแล้วเหรอเก็บ
กระโดดชน
โอเคเก็บแล้ว
โอ้โหเขาทำด่านได้แบบดึงดั่งดีมาก
ฮึบ
โอ้ยเราอยู่ที่ลำไส้ใหญ่แล้วนี่ไง
ฮึบ ปึ๊บ
อุ้ยมีก้อนอึด้วยเฮ้ยมีอึแอบอยู่ด้วย
ปึ๊บ
<laughs> มีอึ
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
มาดูดิมีอึแอบอยู่ตรงนี้ด้วย
โอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีอึแอบอยู่อะ
นี่ไง ไหน
นี่ไงอึแอบ
โอ้
ก้อนเบลเลอร์เลยมีแอบอยู่ตรงไส้ด้วย
ย
แล้วทำไมมาบังเราทำไมเนี่ย
เรา โอ้โหอึก้อนสีชมพู
มา
เดี๋ยว
สู้ๆครับทุกคน
ปึ๊บ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่เรามาอยู่ในลำไส้ใหญ่แล้วใช่ไหมพร้อมที่จะออกไปข้างนอกแล้วล่ะพี่เอก
โอ้โหแล้วตรงนี้ จะไปยังไงเนี่ย
ปึ๊บโอเค
ไปไม่ได้อ่ะมีทางขึ้นไหม
เราต้องหาทางไปอ่ะดูดิ
หรอพุ่งชนไปเราจะตายไหมเนี่ย
ก็ไม่แน่ใจอ่ะ เราต้องค่อยๆไปอ่ะนี่ไงมันมีทางไปนี่ไงต้องค่อยๆเลาะไปพี่เอก
หรอ
ใช่ใช่ต้องค่อยๆเลาะไปค่อยๆไปทีละนิดทีละนิด
โอ้โห พี่กำลังไหลไปคือ
โอ๊ยติด
แย่แล้วโอ้โห อุจจาระมาบังอยู่
อึ๊บโอ้ยนิดเดียว
มายังเร็วๆ
โอเคผ่านแล้วผ่านแล้วผ่านแล้ว
มาโอ้
มาแล้วมาแล้วมาแล้วโหอึก้อนใหญ่มากเลย
โอ้โห
โอ้โหเอ้ย
เจออึสับขาหลอกเดี๋ยวขอวิ่งทีเดียวเลยกันเฮ้ย ฟึบ
โอเคโอเค
โอ้โห
เอ้ยเราต้องเก็บอึไปด้วย
อึ ต้องเก็บอึด้วยเหรอเดี๋ยว
โอเค finish
ขอเก็บอึก่อนเก็บอึ
เก็บอึ
เอาไปทำอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ต้องกระโดดใช่ไหม
สงสัยต้องกระโดดไปอ่ะปึ๊บ
เอาอย่ามาชนกันดิ
ปึ๊บ
ฮึบเอ้ย
เอาล่ะ
เฮ้ยพี่เอกเลย
ปึ๊บ
พี่เอกเลยพี่เอกเลยมานี่เลยอะ
เก็บไปแล้วเหรอ
เลยมาสุดนี่แล้วอะ
ไปแล้วเหรอ
ใช่
ปึ๊บปึ๊บ
เฮ้ยนี่ไงมีเส้นทางบอกด้วยเนี่ย
ผ่านแล้วเย
ปากค้อกระเพาะลำไส้เล็กแล้วก็ลำไส้ใหญ่
ใช่ลำไส้ใหญ่
เราใช้เวลาไปทั้งสิ้น
จนมาสิ้นสุด
8นาที7วินะครับ
สิ้นสุดออกมาจาก ตูดนั่นเอง
อ๋อนี่พี่เอกเก็บ puzzle ได้ไม่ครบอ่ะนี่
พี่ฝนเก็บได้ครบหมดเลยเย
อ๋อน่าเสียดายอ้ย่างเลยเนาะ
เย
มีไปทาง้ไหนอีกอ่ะ
ไม่รู้ดิตรงนี้มีนักวิทยาศาสตร์อ่ะ
เมื่อกี้เราไป digestive ใช่ป่ะอันนี้มันเป็น
ใช่อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
immune system คืออะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเหมือนกับไอ้นี้หรือเปล่า ส่วนต่างๆของร่างกายนั่นแหละเมื่อกี้เราผ่านทางปากไปใช่ไหม
อ๋อเมื่อกี้ระบบย่อยอาหารใช่ไหม
ใช่ระบบย่อยอาหารอันนี้น่าจะเป็นระบบอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะโอ้เราก็ได้ความรู้ด้วยนะเพราะว่าเราเข้าปากไปใช่ไหมผ่านเรื่องของอะไรนะการย่อย
อ๋อ
ใช่ไหมจากฟันก่อนจากลิ้นจากฟันมาที่หลอดอาหารแล้วก็ลงไปที่ไหน
พี่ฝน พี่เอกหลุดเข้ามาในนี้มันเป็นกระดูก
<laughs> กระเพาะอาหารแล้วก็ลำไส้เล็กใช่ไหมแล้วก็ลำไส้ใหญ่ใช่ไหม
อ่าด้านนี้
โอเค ด่านนี้เป็นเรื่องของกระดูกเหรอ
กระดูกเหรอ
อ๋อเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้ากันดีกว่าไหมพี่เอก
เอางั้นเลยเหรอ
เออใช่ใช่ไว้คราวหน้าไว้คลิปหน้ากันดีกว่าอุ้ยน่ารักมากๆเลยคลิปนี้เนาะมีความรู้หนุกหนาน
<laughs> Little Bone น่ะโหเท่อะ
เออกระดูกน่ารักน่ารักเล็กๆนะจ๊ะเอาล่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
อ่า
Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะคะวันนี้พี่ฝนและ
พี่เอกแล้วก็น้อง Little Bone
<laughs> ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนนะคะ จุ๊บจุ๊บ If you like this video clip, please follow and subscribe our channel. Thank you for watching. Goodbye.
บ๊ายบายจ้า